5 ราศีวิ่งสู้ฟัดนะครับมีราศีอะไรบ้างนะฮะใครเคยดูเฉินหลงบ้างนะครับวิ่งสู้ฟัดนะครับเรียกว่าทั้งเรื่องนี้วิ่งหรือโดนแบบ โดนเตะโดนต่อยนะครับหรือว่าต้องไปแก้ปัญหาหรือว่าต้องไปช่วยคนนู้นคนนี้คือเรียกว่าชีวิตนะครับเป็นประเภทแบบเหนื่อยนะครับแต่ก็ตอนจบมันสวยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับมันเหมือนกับทั้งอึดทั้งทนทั้งสู้ล้มแล้วก็ลุกนะครับบางราศีอาจจะล้มแล้วก็ใช้เวลานานหรือว่าบางทีอาจจะเปลี่ยนเบนเข็มไปอย่างอื่นเลยนะครับแต่ว่า5ราศีนี้นะครับมีราศีอะไรบ้างครับราศีแรกครับส่งเข้าประกวดนะครับชนะเสมอแล้วก็ติดโพยมาอยู่ตลอดนะครับราศีเมษนะฮะราศีเรียกวิ่งสู้ฟัดนะครับยิ่งนะฮะว่าไปในช่วงปีนี้นะครับยิ่งแบบวิ่งสู้ฟัดสุดๆเลยนะครับดาวประจำตัวดาวอังคารนะครับในช่วงที่ผ่านมาดาวอังคารก็ได้โคจรเดี๋ยวเจอราหูโอเหนื่อยนะครับคือเรียกคู่ธาตุลมเหนื่อยมากแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับชาวราศีเมษนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะนะฮะอาจจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะครับเรื่องของการหาธุรกิจหรือว่าหารายได้ตัวนี้สำคัญมากนะครับในช่วงปีนี้หนักหน่วงนะครับเงินเข้ามาออกปั๊บนะครับเงินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับมันมีรายจ่ายตามออกเสมอเรียกว่าเป็นช่วงปีของเงินเก็บแทบไม่เหลือนะครับหรือบางทีจะเหลือบ้างแต่ว่าเผลอหน่อยกะว่าแต่ละเดือนจะใช้ทีละขาทีละขาทีละส่วนนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยอยู่ดีๆมาทีตุ้มเกลี้ยงเลยประมาณนี้นะครับเสมอเลยฉะนั้นมันเป็นราศีแรกที่วิ่งสู้ฟัดคือเขาก็ยังสู้นะครับถึงเงินหมดหรือว่ามีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับรถรายจ่ายที่เกี่ยวกับหนี้สินนะครับหรือว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับหรือช่วยเหลือคนในครอบครัวใดๆก็ตามมันเป็นราศีที่โคตรจะวิ่งสู้ฟัดเลยในช่วงปีนี้นะครับจากนั้นก็เป็นติดหนึ่งในราศีที่เหนื่อยครับแต่ว่ายังดีที่ยังมีทางแก้ทางออกยังมีที่มีคนช่วยเหลือยังมียังดีนะที่ยังพอจะมีรายรับนะครับมาทันท่วงทีมาทันเวลาทุกทีนะครับนึกถึงเฉินหลงไว้นะฮะรับรองว่าคุณวิ่งแล้วก็เหนื่อยประมาณนั่นแหละนะครับหน้าตาโอ้โหแล้วก็โดนเหมือนกระทำย่ำยีด้วยอุปสรรคต่างๆแต่เขาก็รอดพ้นเสมอนะครับต่อมาราศีที่2นะครับ จะเรียกว่าราศีมังกรนะครับมังกรเนี่ยปกติเขาก็จะอยู่ เขาเรียกชอบปลีกวิเวกนะครับชอบอยู่ส่วนตัวชอบอยู่กับคนตัวเองรักนะครับไม่ค่อยอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่นะครับเป็นราศีธาตุดินนะครับดินคือความมั่นคงแน่นแฟ้นนะครับมันจะอยู่ที่ไหนก็มักจะอยู่ที่หนึ่งนานๆนะครับแต่ว่าในช่วงปีนี้นะฮะดาวพระเสาร์ทับลัคนาหรือทับราศีนะฮะของคนราศีมังกรพระเสาร์นึกถึงเสาต้นใหญ่ๆนะครับที่เราต้องแบกเสามาเป็นประมาณเขาเรียกอยู่จุดนี้2 ปีครึ่งโอ้โหแสดงว่ามันเป็นราศีที่ แบกมาตั้งนานนะครับมันเหนื่อยเดี๋ยวมีภารกิจนู่นนี่นั่นบางคนอาจจะมีเรื่องการปรับเปลี่ยนตกงานบางทีนะหรือว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนบริษัทเป็นช่วงการเบรกงานชะลอบางอย่างนะครับแล้วช่วงนั้นเราจะต้องหารายได้พิเศษเข้ามาจากส่วนต่างๆโอ้โหคราวนี้มันจะเป็นราศีหนึ่งที่มีภาระเยอะครับเสาร์นี่คือภาระนะฉะนั้นภาระอะไรภาระเกี่ยวกับหนี้สินภาระเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุปการีนะครับบางคนอาจจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยานะครับแล้วก็หนี้สินของครอบครัวด้วยนี่คือเรียกว่าเป็นราศีเรียกวิ่งสู้ฟัดมันต้องหาเงินหางานมันต้องวิ่งเพื่อที่จะหารายได้พิเศษวิ่งที่จะหางานพิเศษเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายได้ให้เรื่องของหนี้สินแล้วก็ให้กับบ้านที่มันอาจจะมีรายจ่ายเยอะขึ้นนะครับสังเกตดีๆช่วงปี2ปีนี้มันมีข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่พอจะมีราคาเดี๋ยวพังเดี๋ยวเสียหรือเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่ามีคนมาขอหยิบขอยืมแล้วถูกโกงอะไรประมาณนี้นะคือโอ้โหมันคุณวิ่งแหลกเลยนะครับเป็นราศีที่2นะฮะต่อมาครับราศีที่3นะครับ จะเรียกว่าราศีหนึ่งที่ มักจะคล้ายๆกับมังกรคือซ่อนตัวหรือว่าไม่ชอบยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาแต่คนอื่นเขาเนี่ยชอบมายุ่งกับชีวิตของคุณเสมอคือราศีพิจิกนะครับแมงปองนะครับ Scorpion King เลยฉะนั้นในช่วงนี้ใครที่อยู่ราศีนี้นะครับมันมีดาวพระเสาร์อยู่ในภพสหัชชะสหัชชะคือการเดินทางสหัชชะคือการวิ่งเต้นสหัชชะคือการเปลี่ยนแปลงของสถานะที่เป็นอยู่นะครับคุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีนะไม่ใช่ว่าต้องตกงานอย่างเดียวนะครับเมื่อไหร่ที่คนราศีนี้นะครับเป็นราศีที่ลึกลับนะสังเกตแมงป่องมันจะอยู่ในที่มืดที่แคบที่ชื้นหรือชอบความเย็นหรือว่าอยู่ในที่ที่สงบนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบกวนใครแต่ว่ามักจะมีคนมารบกวนนะครับแล้วก็มารังแกมาเอางานโยนงานมาให้หรือเอาภาระมาให้ หรือหลอกหรือโกงเขานะครับคือพิจิกนี่โดนทุกแบบทุกรูปแบบเลย ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนสหัชชะหมายถึงสังคมนำภาระนะครับมาให้นำปัญหาที่ปวดหัวมาให้พร้อมกับดาวราหูที่เล็งฝั่งตรงข้ามเรียกว่าอยู่ในภพปัตตนินั่นแสดงว่าช่วงที่ผ่านมานะครับหรือว่าช่วงต่อๆไปนี้นะฮะต้องเตือนด้วยนะคนราศีพิจิกนะครับมันจะมีภาระที่เพิ่มมากขึ้นคุณอาจจะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของตำแหน่งได้รับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่ทำงานได้รับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยได้รับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานที่เพิ่มเข้ามาโดยที่ อาจจะคนในบริษัทบางคนลาออกไปแล้วเขาก็ไม่รับคนใหม่เขาก็โยนงานต่างๆมาให้แต่ละคนแชร์ตำแหน่งหน้าที่ของคนที่ออกไปหนึ่งในนั้นต้องโดนเสมอคือราศีพิจิกนะครับมักจะถูกโดดเดี่ยวด้วยบางทีคุณอาจจะนั่งทำงานร่วมกับใครแล้วคนคนนั้นเขาลาออกเพื่อนร่วมทีม buddy แล้วเนาะ เขาก็ไม่จ้างคนอื่นมาเขาก็ให้ตัวพิจิกนี่แหละนะทำงานที่เหลือให้หมดเลยประมาณนี้คือยกตัวอย่างนะฮะฉะนั้นถ้าคนที่ทำงานในรูปแบบของเอกชนทำงานรูปแบบของฟรีแลนซ์นะครับคุณจะมีภาระบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาอาจจะต้องทำงานโดนกินหัวคิวนะฮะปกติอาจจะได้เต็มร้อยนะครับแต่ตอนหลังโดนกินหัวคิว10 20 30% นะครับหลังๆจะโดนหนักกว่าเดิมด้วยและแถมตัวเนื้องานบางทีเข้ามาเยอะโดนหักหนักกว่าเดิมประมาณนี้ฉะนั้นมันเป็นราศีที่ต้องวิ่งหาเงินเพิ่มหางานเพิ่มบางอย่างเราไม่เคยทำก็ต้องได้ทำนะฮะนี่หรือว่าอาชีพบางอาชีพไม่เคยทำก็จำต้องทำนะครับนี่คือราศีที่เรียกว่าวิ่งสู้ฟัดนะครับโดยเฉพาะในช่วงปีนี้หนักหน่วงถ้าไม่วิ่งมันจะไม่พอใช้มันจะอยู่ไม่ได้ แล้วคนในครอบครัวก็อยู่ลำบากนะฮะต่อมาครับราศีต่อมาคือราศีสิงห์นะฮะเป็นราศีหนึ่งเลยนะครับที่เรียกว่าดาวราหูนะครับอยู่ในเรือนของการงานมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของงานคุณต้องวิ่งหาในเรื่องของคนหางานเลยนะหรือว่าหารายได้พิเศษอาจจะต้องหาคนช่วยนะฮะอันนี้สำคัญรวมไปถึงนะครับในช่วงเดี๋ยวพอเข้าช่วงปลายเดือนกันยานะฮะดาว พฤหัสนะครับจะย้ายพอย้ายไปอยู่อริคู่กับดาวเสาร์โอ้มาดาวเสาร์แล้วปัญหาอุปสรรคมาอีกแล้วอริคือปัญหาอุปสรรคฉะนั้นปีนี้โดนสลับเดือนเลยนะครับบางทีเดือนเว้นเดือนหรือบางทีเดือนหลายๆเดือนติดๆกันเลยในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นมากขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะทั้งที่บางที work เขาเรียก work from home นะบางทีก็อาจจะอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องมีภาระหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบหรือว่าเรื่องของรายจ่ายที่สูงขึ้นมาเฉยเลยนะฮะฉะนั้นก็เป็นราศีหนึ่งที่ต้องอึดแล้วต้องทนนะครับงานมีการปรับเปลี่ยนไม่นิ่งสักทีเดี๋ยววิ่งหางานเดี๋ยววิ่งหาเงินเดี๋ยววิ่งหาคนช่วยเดี๋ยววิ่งหาภาระหรือว่าหาเรื่องของการเป็นเงินที่จะช่วยชำระหนี้สินนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นราศีที่อึดพอสมควรและราศีสุดท้ายคือราศีตุลนะฮะราศีตุลแน่นอนว่าช่วงนี้นะครับดาวราหูนะครับอยู่ในภพมรณะนะครับราหูมาจากภพปุตตะเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังก่อนเนาะแล้วก็ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนของพันธุภาระหน้าที่หรือครอบครัวหนักขึ้นกว่าเดิมบางทีหนี้สินของ ในครัวเรือนของบ้านเรานะฮะสูงขึ้นบางทีเราอาจจะมีหนี้สินส่วนตัวเท่านี้แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ลูกแฟนโอ้โหภาระหน้าที่มันมีรายจ่ายที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องรับนะครับโอ้โหผุดเป็นดอกเห็ดเลยในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันขยายวงกว้างขึ้นแล้วรายรับบางทีอาจจะลดลงมันก็เลยต้องวิ่งนะฮะวิ่งสู้ฟัดคือวิ่งหาเงินวิ่งไปหางานวิ่งหาคนช่วยเหลือวิ่งเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายได้หรือวิ่งเพื่อจะก่อให้เกิดโอกาสอะไรใหม่ๆหรือวิ่งเกี่ยวเรื่องของวิ่งเต้นตำแหน่งนะคือมันหาวิธีที่จะอยู่รอดเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นนะครับโดยลำพังถ้าปกติแล้วโดยทั่วไปนะฮะ เลือกได้จริงๆเนี่ยราศีตุลก็จะไม่ค่อยชอบที่จะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างชอบทำได้อยู่กับครอบครัวชอบทำอะไรที่อยู่กับคนที่เรารักหรือคนที่เราผูกพันนะฮะชิวๆสบายๆแต่กลายเป็นว่าปี2ปีมานี้นะครับคุณวิ่งสู้ฟัดคือหมายถึงคุณอาจจะต้องทำงานที่ไม่เคยทำ ทำงานบางที่คือการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบรวมไปถึงเรื่องของบริษัทหรือบางคนอาจจะเป็นย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าย้ายกลับต่างจังหวัดคือมันวิ่งไปวิ่งมาตลอดเลยเพื่อที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงของตัวเราแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะครับนี่คือ5ราศีนะฮะในส่วนของคนที่อึดแล้วก็ทนก็เรียกวิ่งสู้ฟัดจริงๆแหละว่าโดยรวมแล้วที่เอามา5ราศีนี้ไม่ใช่ว่าราศีอื่นคุณไม่เหนื่อยนะเหนื่อยพอกันนะฮะแต่ว่าอาจจะมีประเด็นอื่นที่มันเด่นกว่านะในเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเอา5ราศีนี้ที่มันเด่นในเรื่องนี้นะครับโอเคนะฮะก็ขอให้ วิ่งต่อไปด้วยความหวังและขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณวิ่งหาและตามหานะครับเป็นกำลังใจเสมอนะครับสวัสดีครับ